เดี๋ยวเดี๋ยวนาอัดไม่ให้ขี่อู่เพราะว่าหน้าด้าจะเช็ดแล้วนาอัด้องบอกว่าเช็ดปากก่อนนะคะโอเคไหมคะพี่พล้าโอเคไหมคะน้องเพชรโอเูจ้น้องเพชรโอเคไหมคะโอเคโอเคไหมคะโอเคจ้าจ้าผมเหนียวหมดกินเคสไม่กำลังเบาค่ะกำลังแบบแม่เปิดชิงชาสวรรค์ให้ดูนี่คือแบบ พี่นนจับไปแล้วพอดีพี่นนจับไปเลยพี่ค่ะกำลังจินตนาการน่าจะประกอบได้ไหมอมี่จิดับคนลยพินดับประตูเฮดได้หรอคปล่ประตูกดได้ ได้มันตั้งไม่ตรกันเลยนึกว่ามันนั่นนึกว่ามันขื่นสนิมคเอเอเอค่ะพรุ่งนี้หนึ่งร้อยเก้าหมื่นนะคะแต่ว่าแม่ไม่ได้อยู่นะแม่มีงานอยู่ที่ฉะเชิงเซาโอซากาแก้วเอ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 ใครนะ อ๋อน้องเพชรหรอน้องเพชรกับน้องพลอยหรอคนละอันเลยเอ๊ะไม่นั่งด้วยกันได้ไหมไม่เอาเอาเข้ามาก่อนไหมอันนึงเดี๋ยวให้ลุงวิทย์ให้ลุงวิทย์มาจับก่อนจับคนไม่ก่อนนะคะมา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 หาลุงก่อนมาหาลุงก่อนอาีเอาเข้าามก่อนอานาเอาเข้ามาค่ะยกสองอันเหรอให้เป็กพลอยให้น้องเพชขึ้นก่อนให้ที่พลอยเป็นคน แข่งปีนะคะว้าวว้าวมันต้องยายพิสูจน์ก่อนเพราะว่าหักมันจะรู้ว่ามันหักหรือเปล่าอย่าเพิ่งนะให้ยายก่อนออกไปประกอบค่ะยายต้องทำดูก่อนเนี่ยไม่เกิดมันหักหรือมาจะทำเนี่ยนะเพื่อมันงัหัวเดี๋ยวเพิ่ให้ทดสอบก่อน เอาดีๆเดกลุนขี่ทางเรืเอมันโยนไปไหนดอกตัวมันหนักเดียวเดียวเนอ๋อคือยกันค่ะแขนเอาม้นี่จากกันแล้วหนักเนาะให้เขาเล่นนี่เขาเล่น้ม่ตกดอกแม่ยี่แม่นักม่กไปไเห็ดไมเห็นที่ไหนทีเนาะวไปจไหนเลยไปไหนก็ได้นี่มันใส่รถไปเลยใช่ อีีเพลงอะไรโยกเยกเอ้ยยังไงต่อเม่กระกรตายลอยโยกเยกเอ้ยน้ำท่วม หรือว่าต้องยืดอันนี้ออกไปนิดหนึ่ง้ะน่าจะยืดได้อยู่ขอให้บอกยายออกให้น้องให้น้องนอนดูซิแต่นอนหลับสแกแต่นอนหลับแต่งตื่นตื่นให้หนูนอนค่ะยายก่อนยายมียายด้วยยายแตงตื่นค่ะยายแตนเรียกก่อน ให้เ้ขวาซ้ายจะโกที่มีฟอให้ใช้เกิดใหเกิดใเอาตอนนั้นเข้ามาตัวนั้นเข้ามาเน้วอีอีอีบบน้ำนาแล้ว